หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ศีลแห่งการเยียวยาครั้งที่ 3 เรื่องศีลอภัยบาปหรือศีลแห่งการคืนดี วิชาคริสตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สอนโดยคุณครูพัทธนันท์ จิตต์อำไพ ศีลอภัยบาปหรือศีลแห่งการคืนดี ศีลอภัยบาปเป็นศีลที่อภัยบาปของมนุษย์ เมื่อได้ทำผิดพลาดไป ไม่ว่าจะหนักหนาแค่ไหน เพื่อจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ตามที่สัญญาไว้ในตอนรับศีลล้างบาป พระศาสนจักรได้รับอำนาจยกบาปจากพระเยซูเจ้า เมื่อพระองค์ตรัสกับนบุญเปโตรว่า เปโตร ท่านคือศิลา บนศิลานี้ เราจะสร้างศาสนาจักรของเราไว้ แม้แต่ความตายก็ไม่อาจจะเอาชนะศาสนาจักรของเราได้ ผู้โปรดศีลอภัยบาปคือบรรดาพระสงฆ์ซึ่งได้ใช้อำนาจนี้โดยได้รับอำนาจจากพระเยซูเจ้า โดยคำกล่าว ข้าพเจ้าอภัยบาปทั้งสิ้นของท่าน เดชะพระนาม พระบิดา และพระบุตร และพระจิต อาเมน พร้อมทั้งยกมืออวยพรให้แก่ผู้ไปแก้บาป วิธีการรับศีลอภัยบาปอย่างดี แน่นอนว่าตามเหตุผลที่สำคัญที่จะทำให้ศีลอภัยบาปเกิดผลอย่างเต็มที่แก่ผู้รับศีลนี้ จึงเรียกร้องลักษณะที่สำคัญดังต่อไปนี้ ก. ความสำนึกผิด หมายถึง การรับศีลอภัยบาปที่ดีและมีคุณค่านั้นย่อมต้องการยอมรับเสียก่อนว่าตนเองกระทำผิด และปรารถนาจะแก้ไขความผิดนั้นด้วยความจริงใจ ลักษณะเช่นนี้เราเรียกว่าสำนึกผิด ขอ ความตั้งใจจริงที่จะแก้ไขและไม่ทำผิดบาปอีก คือการแสดงเจตนาหรือมีจิตที่แน่วแน่ที่จะพยายามเอาชนะความอ่อนแอหรือการประจนล่อลวง ที่ทำให้ตกในบาปนั้นๆทั้งนี้ด้วยการวอนขอพระเมตตา ความช่วยเหลือจากพระเจ้า ค การสารภาพบาป การบอกบาป คือการเข้าไปยังที่แก้บาปและบอกบาปที่ตนเองได้กระทำไปทั้งหมดตามที่ได้พิจารณามาแล้วแก่พระสงฆ์ผู้ฟังแก้บาป ข้อปฏิบัติที่ต้องกระทำก็คือ บอกบาปทุกข้อทุกประการที่ได้กระทำ ไม่ต้องบรรยายเกินความจำเป็น ต้องบอกจำนวนครั้งเท่าที่จำได้ หรือใช้ประมาณเอาก็ได้ ว่าทำไปทั้งหมดกี่ครั้ง และภาษาที่ใช้แก้บาป ก็เหมือนกัน คือต้องใช้ภาษาที่คุณพ่อเข้าใจได้ พึง ระลึกว่าการสารภาพบาปอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมาจะเกิดประโยชน์อย่างยิ่ง ง การใช้โทษบาป ตามปกติ เมื่อพระสงฆ์แนะนำตักเตือนเสร็จแล้วก็จะกำหนดกิจการใช้โทษบาป ให้กระทำซึ่งถือเป็นสิ่งที่เราต้องปฏิบัติให้ครบถ้วน ท้ายสุดนี้ ศีลอภัยบาปเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ ที่มิใช่มีพระพรในการยกบาปเหมือนยารักษาโรคเท่านั้น หากแต่ยังเป็นเหมือนยาบำรุงที่สร้างชีวิตฝ่ายวิญญาณฝ่ายจิตของเราให้เข้มแข็ง ต่อสู้กับการประชนล่อลวงได้อีกด้วย จากสื่อนะครับที่นักเรียนได้รับฟังครูสอนไปในข้างต้นนะครับ เราก็มาฟังการสรุปกันนะครับในเรื่องของศีลอภัยบาปนะครับ ศีลอภัยบาปก็มีไว้สำหรับให้กับ มนุษย์นะครับหรือผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับโดยศีลนี้นะครับเป็นการอภัยบาปให้จากพระเยซูเจ้า โดยผ่านทางพระสงฆ์ผู้ที่เป็นศิษย์ของพระองค์ในยุคปัจจุบัน นะครับหรือเราจะเรียกว่าบาทหลวงหรือคุณพ่อก็ได้นะครับซึ่งจะเป็นผู้ที่จะรับฟัง บาปของเรา บาปของผู้ที่เข้ามารับการแก้บาปคริสตชน ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ผู้ที่จะมารับศีล นะครับอภัยบาปเนี่ยจะต้องมีการ สำรวมระลึกถึงไตร่ตรองพิจารณาถึงบาปของตนเองเสียก่อนว่าได้กระทำบาปอะไรไปบ้าง ได้กระทำไปจำนวนมากน้อยเท่าไหร่บอกเป็นจำนวนครั้ง อย่างชัดเจนได้จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับโดยการพูดให้พระสงฆ์ได้รับทราบอย่างชัดเจน พูดเป็นภาษาที่เข้าใจได้ง่าย และในการสารภาพบอกบาปนั้นต้องสำรวม และเป็นทุกข์ถึงบาปจริงตั้งใจจริงที่จะแก้ไข ไม่กระทำบาปนั้นอีก และเมื่อพระสงฆ์ท่านได้รับฟัง การแก้บาปการสารภาพบาปของเราแล้ว พระสงฆ์ก็จะให้คำแนะนำคำสอน และให้เราไปปฏิบัติกิจ อาจจะเป็นการสวดบทภาวนาต่างๆเพื่อเป็นการขอคืนดีกับพระเจ้าไถ่โทษ ในความผิดที่เราได้กระทำไปทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ซึ่งตรงนี้ เราก็จะนำเอาสิ่งที่พระสงฆ์ บาทหลวงคุณพ่อได้บอกเรานะครับกลับไปสวดภาวนาสำนึกในความผิดบาปนั้น แล้วก็ขอคืนดีกับพระเจ้า ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า ศีลอภัยบาป เป็นการยกบาป ให้กับผู้ที่ยังมีความเชื่อ ยังมีความศรัทธา เป็น ยาที่ช่วยบำรุงรักษาวิญญาณของเรา ให้เกิดความดีความบริสุทธิ์ การได้ เป็นทุกข์ถึงบาป ก็เป็นส่วนหนึ่ง ในการที่เราจะโน้มนำจิตใจ หาพระเจ้า ว่าเราเนี่ยได้สำนึกในการที่เราได้ หลง ละเลย หรืออ่อนแอต่อ ความ ใฝ่ต่ำ ความโมโห ความพ่ายแพ้ต่อ สิ่งที่มายั่วยุให้เราได้กระทำบาปต่างๆในชีวิตประจำวันของเรานั้นไป และเราก็จะได้ มีความดี อยู่ในพระพรของพระเจ้าต่อไป และสำหรับการเรียนกับครูในวันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ กลับมาพบกับครูได้ใหม่ในการเรียน ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ นักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคน